วันนี้นะคะเราจะมาช่วยเพื่อนๆนะคะในการที่จะทำให้ออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยปิดไวขึ้น สามารถทำกำไรได้ง่ายขึ้นนะคะ เราเทรดตามเทคนิคแต่สุดท้ายเนี่ย EA ตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องของการแก้ไม้เพื่อที่จะทำให้เราเทรดได้ง่ายขึ้น หลักการของมันก็คือเทรดท่าไหนก็ได้สุดท้ายจะต้องกลับมาปิดบวกให้ได้นะคะอ่ะเริ่มนะคะเราจะใช้เป็นแบบไฮบริดแต่เดี๋ยวเราค่อยอธิบายนะคะ เพื่อนๆอาจจะกดออเดอร์จากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะกดออเดอร์นะคะจากมือถือก็ได้ หรือว่ากดจากแพลตฟอร์ม MT5 ก็ได้นะคะอ่ะสมมุติว่าเรากดไปอย่างเงี้ยนะคะ พอดีว่าเราตั้งค่าเป็นในลักษณะของ multi นะคะ ก็คือ Expert นะคะ ตรงนี้ Semi Auto เนาะ Property นะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่า lot size ที่มากขึ้นได้นะคะ lot size เริ่มต้นเนาะนะคะ 0.05 นะคะ แล้วก็กำไรต่อ cycle อย่างเงี้ยนะ ก็เป็นพอร์ต 100 เหรียญนะคะ Max Grid เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวคูณเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นตัวคูณ 1.2 นะคะ แล้วก็มีการกำหนด Max Drawdown ต่อวันนะคะ ปริมาณขนาด lot size ที่มากที่สุดที่กำหนดให้ไม่เกินนะคะ แล้วก็รวมทั้งหมดออเดอร์เนี่ย Max Lot เท่าไหร่นะคะ Drawdown เท่าไหร่กำหนดการ cut loss ไว้ด้วยได้นะคะ แล้วก็กำไรต่อวันได้นะคะ แล้วก็spread ต่อวันที่เราจะใช้นะคะ แล้วก็สามารถกด alert ได้อะทีนี้เราเอาง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือวิธีการเนี่ยตามหลักเพื่อนๆกดออเดอร์ไม้เดียวก็ได้นะคะ แล้วถ้ากดผิดถูกทางมันจะแก้ไม้ให้ อันนี้ grid นะคะก็จะเป็นการเทรดแบบพอผิดทางเข้าเพิ่มเข้าเพิ่มเข้าเพิ่มนะคะ ส่วน hedging นะคะก็จะเป็นในลักษณะของการที่กด buy กด buy ผิดทางมันจะเพิ่มเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งพอราคาโดนลากก็จะ sell เป็นแบบ hedging กันหรือว่า hybrid นะคะ ลักษณะของ hybrid ก็คือเข้าออเดอร์เพิ่มเป็น grid ก่อน แล้วถ้าเกิดว่าจำนวน grid ตามไม้ที่กำหนดแล้วเนี่ย แล้วมันยังไม่บวกมันจะเป็น hedging แล้วนะคะ มันจะเริ่มเข้ามาแก้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหลักการเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆนะคะ ก็คือ วิธีการทำงานนะคะ หลักการก็คือกดออเดอร์อย่างไรก็กลับมาปิดบวกได้นะคะ เรามีคู่มือเพื่อนๆไปลองอ่านก่อนนะคะ แนวคิดหลักนะคะก็คือเพื่อไม่ว่าจะเปิดออเดอร์ผิดทางแค่ไหนก็จะต้องกลับมาปิดกำไร <coughs> ทีนี้วิธีการทำงานนะคะ กด buy หรือกด sell นะคะ ถ้าเกิดว่าถูกทางเนี่ย ราคาถึง target ปิดกำไรจบ อันนี้ทุกคนรับทราบ แต่ถ้าผิดทางนะคะ ระบบจะเพิ่ม position อัตโนมัตินะคะ เป็น grid ก็คือเพิ่มทางเดียวกันกับที่เข้าออเดอร์ไป ส่วน hedging ก็เพิ่มสวนทางเนาะนะคะ คือสมมติเรากด buy แล้วราคาลงมันกด sell ในล็อตที่มากกว่า แล้ว recovery พอร์ตบวกปิดนะคะ ส่วน hybrid นะคะจะเป็น grid ก่อนแล้วตามด้วย hedging นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติกำไรมากกว่า หรือเท่ากับกำไร Target เป้าหมายของเราก็คือจะปิดทั้งหมดนะคะ อันนี้หลักการมีแค่นี้เลยนะคะ ซึ่งมันก็จะมีในลักษณะของการที่เราสามารถที่จะเลือกเทรดโหมดได้ ว่าจะเป็น Grid เป็น Hedge เป็น Hybrid ก็ได้นะคะ แล้วก็ Lot Mode ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น Fix Multiply เป็นแบบบวกล็อตเพิ่มหรือว่า Martingale ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้กับเพื่อนๆดูกันเนาะนะคะ หลักการของเรานะคะ เรามักจะใช้ Hybrid นะคะ และหลักการตั้งค่าของเรานะ เราก็จะใช้ล็อตเริ่มต้นพอร์ตเซน100 เหรียญนะคะ 0.05 นะคะ แล้วก็ Grid Distance 50 pip นะคะ 500 นะคะ แล้วก็กำไรต่อรอบ 100 เหรียญนะคะ Max Grid Level 10 นะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น Hybrid แล้วนะคะ อันนี้อาจจะไม่ต้องตั้งค่านะคะ ถ้าเราต้องการ add นะคะ แบบล็อตเพิ่มอะไรเงี้ย เราก็ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น add นะคะ มันก็จะเพิ่มทีละ 0.01 นะคะ แล้วก็ Hybrid Switch Level นะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่ามันเข้าเป็น Hybrid ไปแล้วใช่ไหม ถ้าเป็น Hybrid คือจะ grid ไปก่อน 10 ไม้ แล้วก็จะแก้ด้วย Recovery อีก 5 ไม้นะคะ อันนี้คือหลักการ แล้วก็มีหลักการของ Trailing ด้วยนะคะ Trailing ก็คือตามออเดอร์ไปบวกก็กันหน้าราคาเข้านะคะ เพื่อนๆลองตั้งค่าเอาดูเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะหลักการเราจะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ลองกดออเดอร์กันเนาะให้วิธีการนะคะ วิธีการก่อนนะคะ เพื่อนๆก็มาที่ Open Data Folder นะคะ พอเรา Open Data Folder เสร็จแล้วไป MQL5 นะคะ แล้วก็ไปที่ Expert นะคะ แล้วเราก็ลากนะ ลาก EA ที่เราใส่ให้เนี่ย หรือที่เราให้ไปนะ เป็นไฟล์ EX5 นะคะ ลากมาใส่ตรงนี้ ลากมาใส่ตรง Expert พอลากมาใส่เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ปิดหน้าออเดอร์นะคะ ปิดไปเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาที่ Navigator นะคะ กด Refresh นะคะ พอกด Refresh เสร็จนะคะ เราก็จะเจอ Semi Auto Grid Recovery นะคะ หลังจากนั้นก็ Attach to a Chart นะคะอ่ะพอเรากด Attach to a Chart เสร็จใช่ไหม เราก็ Allow Algo Trading นะคะ กด lot size ที่ต้องการนะคะ พอร์ตนี้เป็นพอร์ตเซนเนาะนะคะ แล้วเราก็ตั้งค่า 100 เหรียญต่อครั้ง 100 เซนนั่นแหละนะคะ แล้วก็ max grid 10 นะคะ ตัว multiply เราเอาแค่ 1.2 พอนะคะ แล้วก็Trailing นะคะ เราจะเริ่มที่ 30 แล้วก็ trailing stop step ก็คือที่ 10 นะคะขนาดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดอดาวอันนี้เพื่อนๆตั้งเอง แต่ว่าเราจะปล่อยเลยนะคะ เราจะปล่อยเลยนะคะ ให้มันล้างไปเลย แต่ว่าเพื่อนๆตั้งได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากได้ค่าแบบไหนนะคะ แล้วก็ Max Spread นะคะ คือไม่ให้ออกออเดอร์เพิ่มถ้าเกิดว่า Spread ผิดปกตินะคะ ก็ Spread ของ QRS อยู่ที่ 20 นะคะ ตั้ง false นะ ในเรื่องของ alert นะ มันเสียงดังมากนะ แล้วก็กดนะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ พอขึ้นมาแบบนี้เสร็จนะคะ เราก็กดออเดอร์เลย ปัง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 นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะกดทีละไม้หรือกดทีละหลายไม้ อันนี้แล้วแต่ในนี่แสดงให้ดูเฉยๆนะคะ ทีนี้มาดูถัดมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครโยน EA เข้าไปแล้ว EA ยังไม่ปรากฏหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้มาที่ Tool นะคะ แล้วก็ Option พอ Tool Option แล้วก็ไปที่ Expert นะคะ คลิกดูนะคะว่ามัน allow algorithmic trading หรือเปล่า กดติ๊กติ๊กติ๊กตามแบบนี้เลยนะคะ แค่นั้นแหละเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเป็น Hybrid นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเป็น Hybrid ถ้าเกิดว่ามันเทรดผิดทางนะคะ เกินกว่า 10 ไม้มันจะเริ่ม hedging นะคะ เพื่อนๆก็ลองใช้ดูแล้วก็เอาไปให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะว่าเป็นอย่างไร เมื่อกี้ก็คือปิดออเดอร์ไปแล้วรอบหนึ่งอย่างรวดเร็วนะคะตอนนี้เริ่มมีการชะลอตัวของกราฟนะคะ เราก็ถือไปเพื่อนๆนะคะ ถือออเดอร์ไปเรื่อยๆ ดูว่า เอ้ย จะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็อัดแบบไม่ตัดเลยเนาะนะคะ ก็เพื่อ test ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า เอ้ย เป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ จะได้แบบ ให้มันแก้ไม้ อ่ะ เรียบร้อย แก้ไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ จบ เสร็จแล้ว <laughs> อ่ะ ตามนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็โหลดเลยนะคะ เราให้ใช้ฟรี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากสนับสนุนเราง่ายมากนะคะ สมัครผ่าน partner ของเราได้ rebate คืน 10 เหรียญต่อล็อตด้วยนะคะ มันก็เป็นระบบที่ปิดกำไรง่าย ปั่นล็อต rebate ได้ เข้าไม้ตามที่เราต้องการนะคะ โอเค ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า